สวัสดีครับนะนะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ JK Fishingchannel ครับผม โอ้แดด วันนี้ก็ผมมาอยู่ที่หมายของ น้าสำรวยนะครับ ก็ ห้วยไม้เต็งเนาะ ช่วงน้ำขึ้นนะครับ ก็เห็นนานาเขาบอกว่าน้ำขึ้นแล้วมันจะจะค่อนข้างกินดีนะครับ วันนี้มีเวลาก็เลยมาลองดูเนาะ มีเวลาอ่าตั้งแต่เช้าวันนี้ครับ ก็ตอนเย็นๆก็กลับ เนาะ ก็มาลองดูว่าปลามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับ กับหมายชายฝั่งนะครับ คลิปก่อนเนี่ยไปหมายนาเอก น้ำขึ้นเหมือนกันครับ ก็ก็เจอนะครับ แต่ว่ามันผมว่าถ้าน้ำขึ้นเนี่ยพวกปลาใหญ่พวกปลาอะไรที่มันอยู่กลางอ่างครับ มันก็จะกระจายตัวเนาะ มันก็จะเข้ามาเล่นเหยื่อริมๆได้ได้เยอะขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นปลาเล็กเนี่ยครับเราก็จะตกง่ายกว่าพวกปลานิลพวกปลาอะไรพวกนี้เวลาน้ำขึ้นเนี่ย มันก็จะออกออกมาจากริมฝั่งค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเจอตัวมันค่อนข้างสูงเนาะ โอเคเช้านี้ชุดแรกตีไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ในใจก็ นางฟ้าเนาะหลักๆ <laughs> โอเคนะนะ ไปตามลุ้นตามเชียร์ครับผม ปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอ หลอนหัวค่ำ ครับนะนะ เช้านี้ตัวแรกนะครับ ก็กี้ไม่ได้เปิดกล้องพอดี เอาน้ำแข็งไปใส่ถังแล้วนะสำรวยเอาน้ำแข็งมาส่ง โอเคมาละแต้มแรกนะครับ อันนี้มุมกล้องไกลนะนะ ไอแว้น ไอแว้นมาอีกตัวหนึ่งเนาะ เออ ปีปาร์ตเป็นไอแว้น นะบอกว่าปลากำลังเข้าเลย จะได้ตัวที่หลุดตะกี้ ใสดีด้วย แต้มที่สองครับสำหรับนางฟ้านะครับ ใส่แว่นเราไม่นับแล้วกัน วันนี้จริงๆผม โอ้โหเช้าโดนไปอีกตัวแต่ว่าผมไม่ได้เปิดกล้องเอ้ย อ๋อ ตัวน่าจะเป็นยี่สกครับอยู่นะสำรวยแล้วมัน ไซส์ดีเนาะช่วงนี้น้ำขึ้นครับนะนะ แต่ละตัวนะครับอ่ะผมให้ดูไซส์ อุ้ย โลกว่าโลกว่านั่นนะครับ นี่ครับ บึ้งเบ้งนั่นเลย <laughs> ตัวที่ดูตัวที่หลุดตะใหญ่จริง เนี่ยได้สู้หน่อยอย่างเงี้ย จบเลย ตอเหรอตอเหรอตรงนี้ เอ๊ะ ตอเหรอนะ ตรงไหนเนี่ยตรงกลางอ่ะ กลางไม่มีตอไม่มีก็ตอเนี่ย
แล้วก็ตีไม่ไกลไม่มีตอ
ตีเข้าฝั่งนี้มันเข้ากลาง
ลึกเลย กินข้าวตอไปแล้ว
มีไหมออกจากตอ
เอาอีกแล้วล่ะ
ข้างหลัง เนี่ยน้ำตอตรงเนี้ย ตอกลางเลย
ตอเดิมเลย
เนี่ยตอกลางเนี่ย ใช่ รู้ว่าเยี่ยมเลยอ่ะ เนี่ยตรงนี้มันต้องมีตออะไรสักอย่างครับมันกินตลอดเลย
มีจางเลยใช่ไหม
เนี่ยเออ
มีจางต้นไม้ อ่าต้นไม้ต้นไม้เนี่ย จางเนี่ยมันมีต้นไม้อยู่
มันข้าม
เออ จางอยู่อ่ะ
ตรงนี้ เดี๋ยวโอกาส
มา กินของใครไม่รู้ซอยสมั้ง
เออมันปีดปาดปีดปาดวนอยู่เนี่ย
อืม
นักกล้องไม่อยู่อ่ะกลับเจ็บเลยจบแล้วนะกล้อง
เอาเลยมาแจ็คทายเลย
นี่ครับ
เอ้
นี่นะสำรวย
ครับผม
เนี่ยนะนะเจ้าของหมายนะครับ ปีดปาดปีดปาดกันสามสี่รอบ
ครับครับ
โดนจนได้ ยี่สกไทยครับผม ครับ
ครับผม
ไป
ดูดูกินนะกินข้าวเก้ง
เออของผมเข้าตอง ครับ เอา ไปกลับ
ที่มันกดวืบ
สบาย
มันขึ้นไปเข้าตรงเนี้ยนะ
อืม
ผมดึงมันออก
ล้างได้ฮะ
เออหลังอยู่เลย
อืม
ที่ตกไทยครับ
จัดไป
หมายที่สามครับ
ยาว
ครับครับ ลูกค้าสนใจติดต่อได้นะครับ
อืม
อ่า เอาละครับ
ตัวนี้เต็มโดนเนี่ย อ่ะ แต้มหนึ่ง ตัวสี่ไม่รอด
เนี่ยนะ
อ่ายังไงก็ไม่รอด
ไม่ทันได้เหลียวดูเลย หลายเกือบโลแล้วนะ
อืม
แปดขีดได้เลย
เออเรื่อยๆ
เก็บมา ไว้ดีๆงั้นนะ
น้ำใหม่น้ำใหม่รีบๆเลยครับนะนะ เอ๊ะ หมอ หมอครับหมอ ครับนะนะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ ก็ร้อน <laughs> ที่ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่ามันร้อนนะครับตั้งกล้องค่อนข้างลำบากครับ มันร้อนมากเลย ปลาก็ถือว่าเข้าเรื่อยๆครับหมายอันนี้อยู่หมายผู้ช่วยสำรวยนะครับไม้เต็ง คือน้ำมันขึ้นนะน้ำมันขึ้นมาเยอะเลยจนถึงตัวบาร์ที่ที่ตั้งไว้แล้วครับ ก็ถ้าน้าไหนน้านะเคยมาก่อนหน้านี้ น้ำมันจะลงตอนนี้น้ำมันเริ่มขึ้นละ พอน้ำมันขึ้นนะครับหมายหมายผู้ช่วยสำรวยก็ปลามันก็จะกระจายตัวมันก็จะเข้ามากินในฝั่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ใหญ่มีครับหลุดไปเยอะขาดเลยแหละ <laughs> น้าผู้ช่วยเขาก็ กดยี่สกไทยขึ้นมาสองแต้มละนะครับ ของผมก็งมหาปลานิลต่อไปเนาะ ก็หลุดหลายแต้มเลยครับหลุดเยอะ ปลามงปลาหมอก็กินแบบโอ้โห เนี่ยเพิ่งจะได้พักครับมันร้อน บาย อ่ะโอเคเดี๋ยวตามลุ้นดูครับว่าวันนี้จะจบสักกี่หางนะครับเดี๋ยวนั่งพักก่อน ไปเลยครับ ร้อนจัง กระสูบครับนะนะ กระสูบผิดคิว <laughs> เออมันเริ่มเลย ลูกปลา กระสูบ สายสองได้นะ <laughs> เออ ผิดคิว ชาร์จลูกปลาแน่ อืม ครับนะนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสี่โมงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับข้างหลัง มืดมาเลย คาดว่าถ้าไม่มีลมพัดมาน่าจะไม่ถึงครับ ก็เดี๋ยวผมก็ ทยอยเคลียร์ของก่อน วันนี้ปลาก็ได้หลากหลายครับ พอดีผบนอนแล้วก็มันร้อนครับ ผมเลยไม่ได้ถ่าย ก็มีหลากหลายอย่างเนาะเดี๋ยวท้ายๆเดี๋ยวมาสรุปผลปลารวมอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของก่อน ไปกลัวฝน เก็บของระหว่างเก็บของนะนะ ปี๊ดเลย แต่ว่า ถ่ายตั้งกล้องไม่ได้ถ่ายไว้นะ ยี่สกไทย เนี่ยครับ ไป เดี๋ยวมาดูผลปลารวมกันต่อ โอเค ครับนะนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ผมก็เริ่มทยอยเก็บของเสร็จหมดละ เหลือแค่คันเบ็ดที่ทิ้งไว้นะครับ เผื่อได้ลุ้น อันนี้ก็คือผลงานครับนะนะ ยี่สกอ่ะ ก็กะไซส์เอาเองแล้วกันนะครับ กะมาดูใกล้ๆอ่ะดูปลากันก็ได้ เนี่ยไล่ไปเลยครับ เนี่ยยี่สกไทย เนี่ยขวดนะครับสองลิตร เออหนึ่งจุดแปดอ่ะ ไล่ไปเลย อันนี้ผิดคิว เนี่ยกระสูบผิดคิว อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นหมายของน้าผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยสำรวยนะครับเนี่ยครับผู้ช่วยสำรวยตัวเป็นๆเลยนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์น้าเขาไว้ตรงนี้ให้นะครับ อันนี้ผมมาหมายห้าเนาะผมอยู่หมายห้าแต่ว่าหมายห้ายังทำเรียบร้อยผมก็เลยไปพักหมายสี่แล้วตกหมายห้านะครับ นะหมาย เข้ายากไหม
ก็ไม่ยากครับ ทางก็ลำบากนิดหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องเอารถยกสูงมานะ
อ่า ครับ
รถเตี้ยๆไม่จำเป็นจะไปเอามารถเก๋งก็ไม่ต้องเอามานะครับ
อ่าอ่า
มันก็ไม่เยอะ
ครับ
อุปสรรคนิดเดียวไม่เยอะนะครับ
อ่า เตรียมอะไรมาบ้างไหมครับต้องเตรียมอะไรมาไหม
ก็อุปกรณ์พักผ่อน
อ่า
อันดับแรกนะ แล้วก็เหยื่อ
ครับ
ถ้าไม่มีก็ติดต่อผู้ช่วยได้สั่งล่วงหน้าก่อนนะ
อ่า อ่า
ผมจะได้ทำไว้ให้
อ่า อ่ะ ทำนะนะ ก็ใส่เล็กครับเดี๋ยวผมปล่อย ให้มันไปโตก่อนเนาะกลัวไม่รอด ถ้าไม่รอดก็ใส่กระชังอ้าวไปแล้วจะรอดไหมเดี๋ยวคอยดูมันก่อน เอาลงไปเลย เดี๋ยวก็ฟื้นเนี่ย ครับ ก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวยังไง ถ้านานะชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งปิ๊งๆนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่เนี่ยจะได้รับชมกันใครนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยนะนะช่วงนี้ก็ทั้งทำงานทั้งทุกอย่างต้องคนเดียวครับ ก็ฝากไว้ครับหมายดีๆนะครับที่ห้วยไม้เต็ง ก็ลองดูได้ครับนะครับมาพิสูจน์กันดูมาค้นหากันดูที่เนี่ยมันมีอะไรให้ค้นหาเยอะครับ ก็ผมก็มาบ่อยครับมาค่อนข้างบ่อยเพราะว่ามัน มันยังไม่ถึงที่สุดของที่สุดที่จะต้องเจอมันนะครับ ก็ โอเคผลงานก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนนะครับติดตามรับชมผลงานครับผมคลิปนี้ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ไป กลับบ้านกันดีกว่า
อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่นะอยู่นะเอาอยู่ ใช่นะ กระมัง เดี๋ยวสู้พิษคิว
โล โลเศษ
เออคิว
ไปตัวเป็นลาบไส้เข็ด
เอาเลยเอาไปลาบเลย
น้าไปลาบไส้เข็ด
นี่มันได้จับหัวตรงทิศ
นั่นนะกระสูบนะ สูบกระสูบ สูบจับได้นะครับไม่มีฟัน ไม่มีฟัน แต่ว่าอย่าไปล้วงเหงือกมัน
มันเหมือนเป็นบาท
อ่าใบมีดเลย จับนะนะ กระสูบ ผิดคิว ไป